สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมากินร้านร้านบังเซ็มมะ บังเซ็ม
ใช่ใช่
อันนี้เรามาแบบว่าเรา search ใน Google นะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อแถวบางพลีร้านไหน ที่ขึ้นมานะ ที่ขึ้นมาก่อนเลยนี่ บังเซ็มก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น สี่จุดเก้า
อืม
สี่จุดเก้า แล้วเราก็มาดูเฮ้ย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแต่เรามาสะดุดไอ้ตรงนี้ว่ะข้าวหมกเนื้อ
มีหมกเนื้อหมกไก่
เออหมกเนื้อหมกไก่แล้วก็มี
ข้าวเนื้ออบ
เออเนื้อเออมันข้าวเนื้ออบที่เห็นเม็ดข้าวเป็นเม็ดใหญ่ๆอ่ะ
เหรอ
เออ ต้องไปลองดูเดี๋ยว
อืม
ถ้ามาอย่างเนี้ย สี่จุดเก้า นี่มันต้องมีอะไรที่มันต้องเด็ดแน่เลย
ร้านอิสลามนะ
หรือว่า เออเป็นร้านอิสลาม ไป
ไป
ตามไปครับ ตั้งใจจะมากินไอ้นี่นะนะ มุมไหนมุมไหน มุมนี้ไหมมุมนี้ด้วย
เผื่อพี่แคปมา ด้วย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวมันก็ตามมาเดี๋ยวเราเอามุมนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราดูเมนูก่อน นี่เมนูไหมครับ
ถ้าร้านนู้นจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อข้าวหมกเนื้อข้าวหมกไก่แล้วก็เกาเหลาถ้าร้านนี้จะมีอาหารตามสั่งอาหารป่า
ข้าวหมก อ๋อ สั่งสั่งได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
กินตรงนี้ได้ไหมอ๋อ
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวเราจะสั่งอันนี้ก่อนเอาอะไร
ข้าวหมก
ต้มในไหมต้มเครื่องในไหม
ข้าวข้าวหมกเนื้อกับต้มเครื่องใน
ข้าว เออ อะไรนะข้าวหมกเนื้อสอง
เอาสองเลยเหรอไม่กินอย่างอื่นด้วยอ่ะ จะได้
เออหลายเมนูหลายเมนูเหรอ งั้นข้าวหมกเนื้อแล้วก็ ก็เหล่าเนื้อไหม
ต้มเครื่องในไง ข้าวหมกกับต้มเครื่องใน
เออข้าวหมกต้มเครื่องใน
แล้วก็อะไรอย่างหนึ่ง
เออโอเคข้าวหมกต้มเครื่องในไป เดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองกัน
เนื้ออะไร
สั่ง นี่เดี๋ยวครับ มีอะไรบ้างนะ ต้มต้มเครื่องในนี่คือต้มเครื่องในเป็นเครื่องในอย่างเดียวครับ
เส้นเล็กรวมจ้า
ก็เหมือนก็เหลาวะ
ต้มเครื่องในลูกค้าคือต้มเครื่องในเลยค่ะต้มต้มเครื่องในธรรมดาที่ใส่ผมไม่ใช่ต้มแซ่บนะ
อ๋อ
เออแล้วไม่งั้นลูกค้าจะใส่เส้นหมี่ก็ได้ต้มเครื่องในลูกค้าปรุงไว้เองอะจ้ะ
ต้มเครื่องในต้มเครื่องในนะต้มเครื่องในแล้วก็ข้าวหมก
จ้ะข้าวหมก
เนื้อ
ข้าวหมกเปล่า ข้าวหมกเนื้อได้ไหมข้าวหมกเนื้อได้จะเป็นเนื้อย่างหรือเป็นเนื้อตุ๋นลูกค้า
แล้วก๋วยเตี๋ยวไม่เอาเหรอ
เอาเป็นเนื้อตุ๋นดีกว่าครับ
ข้าวหมกเนื้อตุ๋น
แล้วก็เอาเอาแห้งดีกว่า
ก๋วยเตี๋ยว อ่าอ่า
แล้วก็เอาแล้วก็แห้งเนื้อ
ใช่อยู่เนาะเป็นโรงงานเนาะ
เออมีทำไม
กินอยู่ใจเย็น
โรงงานเขากินแบบเราจะขายแพงไม่ได้
อ๋อ
ไม่แพงนะ
หมกเนื้อเก้าสิบแล้วหมกไก่อะคะ
จ้ะ ก็เหมือนกัน
ตอนนี้หมกเนื้อหมดยัง
หมดแล้ว
อ๋อถ้าถ้าเนื้อหมดก็คือหมดทุกอย่าง
เรียบร้อย
จ้ะ
แล้วตอนนี้เหลือแต่ไก่
บอกแล้ว
ไก่ก็หมด
ไก่ก็หมด
จ้ะ
นี่ตู่ต้องมากินก่อนก่อนบ่ายวะเนี่ย
ครับ ก่อนบ่ายอย่างเดียวครับ
ไม่ทำมาน้อยจังอะคะ
ไม่น้อยค่ะปกติมันแล้วแต่วันไง
หรอ
มันแล้วแต่วัน
เปิดตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
แปดโมงเช้า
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 แต่ก็หมดไวเนาะ
บ่ายโมงเรียบร้อยหมดแล้ว
ไม่ทำเพิ่มเหรอคะผมว่าไม่ไหวเหนื่อย
ไม่เพิ่มไม่เพิ่มเอาเอาแค่นี้พอถ้าเราเพิ่มเราจะไม่หมด
อ๋อ
อืม
เราเพิ่มไม่ได้
อันนี้ใส่ผักกาดดองด้วยป่ะครับ
แต่หมด
นะคะ
ทำวันต่อวันนะ
อันนี้อร่อยมาก
เหมือนใส่ผักกาดดองด้วยป่ะ
ไม่ใส่ใส่ผักกาดดองทำไมอ่ะ
ไม่ใช่หรอ ผมเห็นเหมือนใบเขียว
มันเป็นไอเนี่ยมันเป็นเหมือนผักกาดดองอะเขาเรียก
เป็นต้มต้มใน
จะอร่อย
ต้มเครื่องใน
ต้มเครื่องในธรรมดาใส่ผัก
เนื้อ
เหรอ
สลัดกับถั่วงอกไง
อ๋อผักสลัดเหรอเมื่อกี้พี่แก้ว
จ้า
เป็นไง
ถ้าบางคนเขากินอย่างพวกเธอเขากินมีงานเลยก็จะใส่เส้นหมี่
อ๋อ
เป็นไงนี่ของแท้วะของแท้
เอา เยอะครับ
พี่เป็นอิสลามเลยอ๋ออิสลาม
จ้ะ จ้ะเพราะว่าตามงานต้องมีต้มเครื่องในเส้นหมี่
อันนี้คิดเองไหมพี่สูตรนี้คิดเองปะหรือว่า
เจ็ดสิบอ๋อเลยนะ
คิดเองไหมสูตรอ่ะหรือว่า
คิดเองทำเอง
ใช่ นี่ทำเองเพราะวันนี้ใจรัก
โอ้
เป็นไง
อร่อยมากเลยเนี่ย เนาะ
อิสลามของแท้ครับต้องต้มเครื่องใน
แต่น้ำนองไปหน่อย
เป็นไงสุดยอด
ไม่แต่แบบอร่อยจริง
ทำไมหอยบอยแห้งเหรอ
อร่อยอร่อยอร่อย แนะนำ
อันนี้อร่อยมาก
บอกแล้วถ้า
พี่ชอบไส้เขา
ถ้ามาบ่ายโมงอ่ะหมดอ่ะ
ดีนะวันนี้เรามาไวเว้ย
เท่าไหร่หกสิบเหรอ
อันนี้หก
ทำวันต่อวันทำวันต่อวัน
อันนี้จานละหกสิบเองอะข้าวหมกเนื้อเขาอะ
ยังถูกอ่ะ
เออ
ถูกมาก
ถูกเราก็เยอะด้วยไง หนูว่าก๋วยเตี๋ยวก็ประมาณนั้นแหละ
น้ำเยอะ
แล้วเยอะด้วยนะไม่ไม่ได้ว่าให้มาน้อยๆนะ
คลุกคลิกคลุกคลิก
โอ้ยน้ำอะไรเยอะเลย
ก๋วยเตี๋ยวนี้ชามเท่าไหร่พี่
หกสิบบาท
อ๋อขายหกสิบหมดเลย
จ้ะพิเศษเจ็ดจ้ะ
โอ้โห
สิบ หกสิบยังขนาดนี้เจพิเศษไม่บูมขนาดนี้อ่ะ
เนื้อยังล้นเลยอะ เนื้อล้นอะ
เฮ้ยเนื้อเยอะเลยนะทุกอย่างเยอะ ของแท้
อืมพี่ขายตรงนี้มานานยังคะเนี่ย
บอกเลย
ปีห้าสี่
โอ้นานแล้วเหรอถ้าเราไปอยู่ไหนมาวะทำไมเราผ่านเราไม่แวะ
นี่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวเส้นนี้ตั้งแต่ปีห้าสี่ต้นถนนพี่เรียนเดียวฝั่งนู้น
ผ่านผ่าน
โอ้โห
อืมห้าสี่
ปีห้าสี่
ตั้งแต่ยังไม่มีถนนยังเป็นอันนี้อยู่เลยมั้ง
ถูกต้องแล้วจ้ะ
ฝุ่นฝุ่นอยู่เลยเส้นนี้มืดๆเลย
โห แล้วเราทำไมไม่มากินเขาวะ
ถูกต้องแล้วจ้ะ พี่อยู่ตรงไหนกันมาเนี่ย
อยู่บิ๊กซีครับ
ใช่ผ่านก็อยู่บิ๊กซีบางพีเนี่ยขายมือถือกัน
มาอยู่บิ๊กซีมาสิบห้าปีแล้วไม่เคยมาไม่เคยกินเลย
ใช่
ช่วงนี้ผมตะลอนกินอย่างเดียวเลย
แล้วเหมือนแบบมีคนบอกว่าตรงนี้อร่อย
เคยมากินแถวนี้อยู่พวกร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
อร่อยจริงพี่อร่อยจริง เนี่ยอันนี้สุดยอดมากเลยเนี่ย
ผมมากะจะมากินเนี่ยหมก หมกเนื้อ
แต่อร่อยทุกอย่างเลยนะแต่อันเนี้ยเด็ดมากไม่เคยกินเลยหนูไม่เคยกินไส้วัวแหมอันเนี้ยครั้งแรก ไส้วัว
อ่า
นี่ทำไม่มีกลิ่น
แม่กลิ่น
ใช่
คนที่ไม่กินข้างในมากินร้านนี้หมด
ไม่มี อ่า
เขากินที่อื่นหนึ่งมันมีกลิ่น
อืม
มีกลิ่นก็ไม่กินแล้วผมผมคนนึงมีกลิ่นผมก็ไม่ได้กิน
ใช่ ของที่มีไหมล่ะ
ไม่มี
นั่นแหละ
ดูพี่มีไม่มีเนี่ย
อ่า
ใช่หนึ่งคือเราเน้นความ
หมด
มีกลิ่นไม่มีกลิ่นนะหมดอ่ะ
สะอาด
หมดเกลี้ยง
เราเราเน้นความสะอาด
อ่า
ต้องต้มต้องผ่านเกลือต้องมาล้างน้ำเปล่าหลายๆหลายๆนานมาก
พี่ต้มกี่ชั่วโมงเนี่ยถึงเปื่อยขนาดเนี้ย
แล้วต้องต้มเตาถ่านนี่ใช้เตาถ่านมาสิบกว่าปีแล้วนี่ไม่เคยใช้แก๊สนะ
อ๋อเหรออ๋อ
ต้องเตาถ่านถ้าต้มอันนี้แก๊สก็ไปเลย
เตาถ่าน ไม่อร่อยไม่อร่อยหรอกทุกอย่างต้องเป็นเตาถ่านอร่อยเท่านั้น
อ่า ต้องเตาถ่านต้องเตาถ่าน
รักษาอุณหภูมิ
สูตรเตาถ่านต้มเนื้อสูตรเตาถ่าน
เออ แล้วกระทั่งเนื้อตุ๋นน่ะเตาแก๊สเธอไปตุ๋นเนี่ยไม่มีการเปื่อย
เป็นไง เป็นไงสูตรเตาถ่านนะครับ ต้มเนื้อสูตรเตาถ่าน มาครับวันนี้เหมือนเดิมครับ มากินข้าวเหมือนเดิม แต่แรกบอกจะมากินเส้นเหมือนเดิมอันนี้เรามากินข้าวเหมือนเดิม วันนี้เรามากินร้านอะไรนะ บังเซ็ม
เออบางเซมบางเซม
บังเซ็มบังเซ็มนี่ เมนูที่เราต้องการจะมากินเลยตรงนี้
อืม อันนี้เรียกว่าอะไร
ข้าวหมกเนื้อเอ๊ะ
เออ
ข้าวข้าวหมกเนื้อนะข้าวหมกเนื้อข้าวหมกเนื้อ
ใช่ข้าวหมกเนื้อข้าวหมกเนื้อ
เนี่ย ได้หนึ่งเมนู
อื ม
ต้มเครื่องใน เดี๋ยวขอลองต้มเครื่องในก่อนดีกว่า แบบไม่ต้องปรุงนะ โอ้น้ำหวานหวาน หวานหวาน เฮ้ยได้เลยว่ะกินเนื้อกินแบบต้มกินแบบเครื่องในขึ้นเลย
จริงๆเราต้องปรุงป่ะ
ขอลองแบบไม่ปรุงอ่ะไงดูเครื่องในให้เลย
ไม่ใช่จริงๆเราก็คือปรุงได้ด้วยเหรอ
ไอ้เครื่องในล้วนๆเลยนะเนี่ย ดูครับดูครับ
เลอะเลย
โอ้โห ได้เลยว่ะ
รสเด็ด
เครื่องในแม่งนุ่มเลยอ่ะ
เหรอ
สุดยอดเลย โอ้โห เมนูนี้โอเคเลย
เหมือนกัน
เดี๋ยวขอมาลองข้าวหมกเนื้อหน่อยนะ ข้าวหมกเนื้อ มีน้ำจิ้มเนี่ย นี่น้ำจิ้มแบบ น้ำจิ้มเปรี้ยวๆ
ใช่อะไรเดียวกัน
เต็มเต็มคำนะครับ ดูนะครับ ข้าวหมกเนื้อตุ๋นว่าจะเอาเนื้ออะไร
เนื้อตุ๋น ฮะ
เราเอาเนื้อตุ๋นมาโอ้ คำเดียวรู้เรื่องว่ะ
เป็นไง
เฮ้ยอร่อย
เอ้ยลองอันนี้หน่อย
ไปไป
ข้าวอะไรนะ
มันมีข้าวหมกเนื้ออีกเหรออันนี้แหละ
ข้าวอะไรนะเนื้ออบใช่ไหม
เอาเนื้ออบ
อ๋อข้าวเนื้ออบพี่
ข้าวเนื้ออบอันนี้ข้าวหมกเนื้อ
เดี๋ยว ข้าวเฮ้ย
ร้านเดียวกัน
อย่าอย่าอธิบายตรงนี้ก่อน
อืม
ข้าวนี่แบบมีความมันๆแบบ เครื่องเทศเนี่ย นี่อร่อยเลยว่ะเนี่ย
ใช้ได้
ไม่นิ่มและไม่แข็งเกินไป
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช้ได้อร่อยเลยใช่ไหม
อร่อยนะ
โอเคไม่งั้นร้านเขาจะได้
สำหรับคนที่ชอบชอบชอบแนวนี้นะ
ร้านเขาได้กี่ดาวนะสี่จุดเก้า
เออร้านได้สี่จุดเก้าอ่ะคิดดูดิ
อันนี้เรียกว่าข้าว เนื้ออบ
ข้าวเนื้ออบแต่ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะแตกต่างแค่ว่าข้าวเฉยๆเปล่าน่าจะเป็นเนื้อเนื้อ
เนื้อเดียวกันเหรอ
อืมเนื้อเนื้อเดียวกัน
ใช่ไหมเนื้อเดียวกันปะ
ใช่ อืม
แต่เปลี่ยนจากข้าวหมกหมกเป็นข้าวสวยธรรมดา
ใช่
อ๋อ
แต่ที่ให้เลือกนะ เนื้ออบกับข้าวหมกเนื้อ ข้าวหมกเนื้อว่ะ
เอาไงเข้ากันกว่า
อืม
เออ
ข้าวหมกเนื้อได้เลยเพราะว่ามันมีกลิ่นเครื่องเทศขึ้นมา
อือฮึ
เดี๋ยวเขาลองน้ำซุปแบบลองซุปซุป
แน่นอนจริงอือหือ
โอ้ย น้ำซุปร้อนๆ โอ้โหนี่จัดมาหลายเมนูว่ะ
อันนี้อะไรอันนี้มีไส้มีอะไรครบเลยเหรอเนี่ย
วันนี้มาจัดมาเต็มเลยอ่ะ ขาดไม่ได้อีกแล้ว ต้องมีเส้นมาอีก
ใจมันรัก
แต่มันรักเส้น
เส้นเล็กน่ากินอ่ะ
ไปกินร้านหนึ่งเจอเส้นเล็กแห้งเนื้อไง
ติดใจ
เลยติดใจ
เออ
คลิปนั้นเราลงไปแล้ว ที่เราไปกินอ่ะ อยู่กมสี่อ่ะ
เออใช่
เออก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อยากลองก๋วยเตี๋ยวเนื้อแห้งที่นี่มั่งดิ
เอาที่เรา
แต่ตรงรีบคนเนาะ
เส้นเล็กต้องรีบคนปล่อยนานไม่ได้นะ
ใช่ใช่
ปล่อยนานไม่ได้เส้นติด โอ้ ดู ดูเนื้อเดี๋ยว เดี๋ยวขอกินเส้นก่อนนะแล้วก็ตามด้วยเนื้อ
ความใหญ่มากโอ้โห
เฮ้ย ตอบผ่านเลย
ดูเส้นก็น่ากินแล้วอ่ะ
อืม เออเส้น เหนียวเหนียวอ่ะ
อืม
แล้วเนื้อเนื้อเขาไม่เหนียวนะ
อืม
เนื้อนุ่มอ่ะ
อื
อืม
ม
ผ่านเลยผ่านเลย
นี่ลองนี่ดิ อันนี้ยัง
โอ้ หลายเมนูจัด
อันนี้อะไรอ่ะ เนื้ออะไรนะเนื้อย่าง
อันนี้เนื้อ เนื้อย่าง
เนื้อย่างติดมันด้วยนะ
เนื้อย่างติดจูติดมันราดน้ำจิ้มมา เอาเพิ่มหน่อย
ใน
เนื้อนุ่มว่ะ อืม บอกเลยว่าทุกเมนูที่เอาลงที่สั่งมันเนี่ย
ผ่านหมด
ผ่านหมด
ยอด
ไปลุย
ลุยเลยใช่ไหม
ลุยเลย
เนื้อสงสัยอร่อย
ก็เป็นอยู่นี่
ดูดูเนื้อเด็ด จานเท่าไหร่นะ
เออเนื้อ
โคตรเยอะเลย
เนื้อเยอะเลยน่ะ
อยากกินหมกไก่ก็อยากนะแต่ไม่หมด
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
ต้มเนื้อ เฮ้ยต้มเครื่องใน
อืม อร่อยมากเลย
ไม่ อะไรเนี่ย
อืมเนื้อเขาอร่อย
เนี่ยดูดิ ไม่ต้องปรุงก็อร่อย บอกเลย
เนี่ยดูมีอะไรบ้างไส้ มีไส้มีก็คือเครื่องในใช่ไหม
ใส่ เครื่องในเลยต้มเครื่องในแสดงว่าร้านนี้ขึ้นชื่อต้มเครื่องในแน่เลย นะ
เอาน้ำเดียวกัน
โอ้ยน้ำซุปเลยโคตรร้อนอ่ะ โอ้
อร่อยไหม พี่แกมลองอันนี้เลยข้าวหมก
เดี๋ยว เล็กเนื้อทีนะเดี๋ยวเล็กเล็กเล็กแห้งเนื้อทีนะ
เนี่ย
พอสุด ลองเลย เดี๋ยวขอลองนี่หน่อย เด็ดใจไหม
ข้าวหมกอร่อย
ต้องใส่นี่ป่ะไม่ใส่จริง
ไก่
ที่มันอยู่แล้วเนี่ย ติดใจว่ะ
เดี๋ยวไป
โอ้ยิ่งกินยิ่งอันเนี้ยติดใจเลยว่ะ
ถ้าไทยจะชอบ
เออ
ปกติเรากินนางหมกไก่เนาะ
ใช่หมกหมกไก่ อาหารแนวนี้เราก็ไม่ได้ค่อยกินบ่อยนะ
ใช่ อันนี้ร้านนี้เขาถึงจริงทำถึงทำถึง
คนอิสลาม ทำเลย ยังถึงอ่ะ
อร่อย
ทำถึงนะ
ได้เยอะขนาดนี้จานเท่าไหร่
มันมัน
ไม่รู้เลย
มันมันบวกกับเนื้อ สุดๆ น้ำซุปร้อนๆ
บอย ไข่นั้นคือเครื่องปรุงเหรอ
อืม
ใช่ปรุงได้อยากไปปรุงเนี่ยปรุงไหม
อืม อันนี้เธอปรุงมาขนาดนี้ฉันกินด้วยไม่ได้เลย
ก็ได้อยู่
เผ็ดมาก
มันต้องมีเผ็ดน้ำอยู่แล้วเนี่ยปรุงเนี่ยปรุงต่อ
อะไรแล้ว
มันใส่พริกอย่างเดียวเลยบอยอ่ะ
อ้าว
ไม่มีอย่างน้ำตรงน้ำตาลเลย
ไม่มีเลย
กินพริกไม่ได้เอ้ยไม่ไม่กินพริกนอนไม่หลับ
แต่อร่อยอยู่แล้วนะแต่เผ็ดคือไม่มีรสอะไรเลยมีแบบว่าเผ็ดพริกอย่างเดียว
ต้อง
เปรี้ยวหวานไม่มีเลย
มีมีต้องมีเปรี้ยวหวานด้วย
อืม อืมแก๊ปลองชิมหนึ่ง
หวานนะมันหวานอยู่แล้วเว้ยน้ำอ่ะ
อร่อย
นะขนาดว่าคนละรสชาตินะ
อืม
อุ้ยลองยัง
แห้งเนื้อก็อร่อยนะเนี่ย
แบบยังไม่ปรุงอ่ะเนื้อ
ไปปรุงเนี่ย
ของร้านอิสลาม
ไม่เห็นไส้ไง
เนื้อเนื้อ
คล้ายๆเนาะ
เออ
ได้เลยเนาะ ขนาดแบบว่ายังไม่ปรุงอ่ะ
เด็ด
แบบหวานเลยอ่ะ
อร่อยเลยแหละ ก็สี่ดาวอ่ะดูมาสี่ดาวอ่ะ
สี่เก้าวะ
เอ้ยเออสี่จุดเก้าผู้ผิด
อืม
สี่จุดเก้าเกือบห้า
บาท
คะแนนเต็มเท่าไหร่วะสิบป่ะ
ห้าดิ
ห้า
เกือบทะลุ ดูคนเด็เยอะ ดูเนื้อ แล้วเนื้อไม่เหนียวเลยนะนุ่มเลยนะเนี่ย
แล้วให้เยอะเยอะ
อืม ให้เยอะนะ ได้มาให้น้อยๆนะ อืม
อืม
ยิ่งกินยิ่งเพลิน
อืม เนาะ
เนี่ย
เนื้อย่างเป็นไง
เนื้อย่าง เนื้อย่างก็สุด นุ่ม เราดู
ไม่เดี๋ยว หนูไม่เคยกินไส้วัวเลยว่ะ
เออ
เพิ่งเคยเห็นน่ะ
อร่อยนะ
จริง
เขาทำดีอ่ะ
ไม่ปกติกินแต่ไส้หมูเนาะ
อืมขาวมากเลย
แสดงว่าต้ม ต้มเครื่องในเขาก็ขึ้นชื่อนะ
อืม
อ่ะ
เปื่อยมากเลยเนาะ
ต้มเครื่องในงัวใช่ไหม
ใช่ ไม่มีกลิ่นเลยนะ
เออกลิ่นไม่มีอะ
คล้ายๆต้มเลือด
เนาะ
ตอนแรกเราเราดูมันนึกว่าต้มนี่ไหมต้มเลือดหมู ไม่ใช่นะ
แต่อืมนุ่มเอ้ยไส้เขาอร่อยว่ะ
อร่อย แนะนำอ่ะ ใครที่ชอบแนวนี้มามาเลย อยู่เส้นอะไรแล้วเนี่ยเขาเรียกเส้นอะไรเส้น
ไม่ไกลว่าเช่าเช่าเขาอยู่ เช่าร้านนี้อยู่
เขาเป็นร้านเดียวกันนะเห็นบอก
เช่าอยู่
เส้นที่จะออกไปคลองขุดนะ
อ้าวเหรอ ใช่ไปของ
เส้นที่จะออกไปคลองขุด
บอกพิกัดหน่อย
เล็กเนื้อกดไม่ชิ้นคะด้านนี้
พิกัดเขาอยู่ เส้นนี้เรียกเส้นอะไรนะ
พูดตำลุ
เส้นน้ำลูกนะน้ำลูก
แต่ขาออกของขุดเหรอ
ที่จะวิ่งเข้าไปตรงสี่แยกคลองขุดอ่ะ
อืม
ร้านเขาอยู่ซ้ายมือ
เซิร์ช Google ก็ได้
นะ แล้ว Google ก็เจอร้านเนี้ย
ชื่อว่า
บังเซ็ม
บางเค็ม
โอเค
บังเซ็ม
อร่อยจริง
ใครที่ชอบแนวแบบนี้มา
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะร้านเนี้ย
นี่ก็อร่อย
ให้กี่กะโหลกบอย มีห้ากะโหลกให้กี่กะโหลกร้านเนี้ย ให้ไปกี่กะโหลก
เอาไปห้าแล้วกัน
โหสุดยอดไม่หักเลยเหรอ
เพราะว่าเป็นแนว แนวอาหาร อิสลาม
ถูกปาก
ถูกปากเราแต่ไม่รู้ถูกปากคนอื่นป่ะนะต้องมาลองเอง
อืม เห็นว่าถูกปากคนอื่นด้วย
แต่แนะนำอ่ะแนะนำอ่ะ เจอข้าวหมกเนื้อเข้าไปนี่นะ
หยุดเลยอะ
ตอบโจทย์เลยอ่ะตอบโจทย์เลย
ทำถึงทำถึง
อืม แล้วมาได้นี่นะ ต้มเครื่องใน
อืมอันนี้เด็ด
โอ้โห เข้ากันเลย
รสชาติดีมาก
ทีเด็ดทีเด็ด
ใกล้เราเลย
แนะนำแนะนำอีกหนึ่งร้าน หาเพื่อนๆอยากจะมากินมาลองได้เลย บังเต็ม อยู่แถวเส้นดำลุ ที่ที่ที่จะวิ่งเข้าตรง แยกแยกคลองขุดนะอยู่ใต้มือ
เดี๋ยวนะ ถ้าคนดูถึงสองหมื่นพามาซ้ำหน่อยนะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องสองพันแล้วไง เอาสองหมื่นแล้ว
เออ เดี๋ยวต้องมาซ้ำเดี๋ยวต้องมาซ้ำ
<laughs> ต้องต้องเท่าไหร่นะสองหมื่นคนดูเหรอ
หน้า นะ ต้องสองมือคนดู
เออสองพันมันน้อยไปแล้วใช่ไหมเออเริ่มดังเริ่มดัง
น้อยไป
<laughs> ช่องเริ่มเกิด
ฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมกอด
ชื่อ ช่องอะไรนะ
ช่องเล็กๆไว้ในอ้อมกอดบอยชาแนล
ช่องอะไร ไอ้โอเค
เดี๋ยวจะพาไปกินแบบ
แบบนี้แหละ
แปลกๆใหม่ๆเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆกินแถวเนี้ยกินกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าร้านแถวนี้มันมีอะไรที่ลองเก็บอีกเยอะนะ
ร้านแถวเนี้ยแหละเนาะ ใช่ บางทีของกินเยอะ
อืมอีกหนึ่งร้านอีกหนึ่งร้านที่แนะนำ ให้เพื่อนๆมาลอง บังเซ็มครับ และเจอกัน อี พี หน้าครับผม
โอเค
ไปครับ อี พี นี้ไปดีนะ
บ๊ายบาย
เจอกันครับ